เงินเราน่าจะถึง 2,000 แล้ว โอเค วันนี้ดวงเราดีไหมเช็คดวงกันดีกว่า ราชินีแห่งอาหาร โอเค เราต้องการสูตรอาหาร ผักกาด โอเค ได้วิธีปรุงมา แล้วก็ตอนนี้ปึ๊บปึ๊บ ที่เสียงของวิญญาณ สตาร์ชีวิตอยู่ในมือคุณแล้ว เฮ้ย เยี่ยม ให้มันได้งี้ดิ เยี่ยมมากเอ้ย ฮัลโหล เจ้าของฟาร์ม โอเค เขามาขอโทษเราเรื่องกระท่อม เฮ้ยเดี๋ยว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 มันพังเหรอ เรารดน้ำไปแล้วนะ ทุกคนขอออกไปดูว่าเรารดน้ำยัง เอาไปดูอีกแยะ โอเคไม่รู้อ่ะ เอาเป็นว่าเราจะลดไปเถอะ รู้สึกว่ามันน่าจะยังไม่ตายนะ เพราะตายมันน่าจะเป็นอีกแบบหนึ่ง คือมันก็เป็นไปได้นะ พืชมันตายอ่ะ ฮึบ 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 โอเค รดน้ำเสร็จแล้ว ก็ตอนนี้รู้สึกว่าไม้เรายังไม่พอ คืออยากได้ไม้300อันมากเลย เพราะว่าเราจะเอาไปทำ ไปซ่อม มันคืออะไรนะ ซ่อมสะพานตรงริมทะเล วันนี้เราจะเดินเก็บของป่าเขาบอกชะตาชีวิตอยู่ในมือคุณแล้ว แต่ว่าวันนี้ดวงเรามันมาอีกว่ะ ดวงดี2วันติดเลยว่ะ เป็นอะไรที่โคตรดี แต่ว่าก่อนอื่นนะ เราต้องการพืช ต้องอันนี้ แล้วก็แบบนี้ แบบนี้ ใช้แดนดีฟอร์ด แล้วก็ Wild Horse Disc แล้วก็แดนดีไลออน แล้วก็ลีก เราจะได้กี่อันเอ่ย คือจะเป็นไอ้หนุ่มแบบสายป่าด้วย ปึ๊บ ได้ไหม ได้แค่นี้ว่ะ ทำไมอ่ะ มันหมดเหรอ เรามีแดนดีไลออนอันเดียวเราได้แค่นี้ ปลูกเพิ่ม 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 ความสวยงามไม่สน เน้น ไม่เน้นอะไรทั้งนั้น โอเค แล้วก็รดน้ำไป ปึ๊บ ไม่ต้องตัดหรอกนะแค่นี้ เอะอะเขาจะตัดอย่างเดียวเลย ปึ๊บ ปึ๊บ เราได้ไม้ 247 อันรวมกับตรงนี้ ถ้าเราไปขุดอีกจะเป็นเท่าไหร่ ไม่รู้เหมือนกันดิ คือเราขี้เกียจจะเอาไอ้พวกนี้เยอะ แต่ว่าเก็บไว้ก็ดี คือแบบ เอาไว้ค้าเพิ่มอะ เก็ตไหม เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีถ้าเราเอาไปค้าเพิ่ม ลืมจะเอาจีออดไปเปิดด้วย ได้จีออดมาค่อนข้างเยอะ เผื่อแบบ เอานี้ไปบริจาคกันเธอด้วย แล้วก็จีออดไปเปิด ป่ะ แล้วจะเงียบทำไมล่ะหนูเอ้ย เอ้ยชื่อเรารู้สึกว่าข้างบนมันต้องมีของ มีแต่นกของไม่มี คือต้องมาคอยเช็คอะคือถ้าแบบอยากให้มันมีกดซูมได้มากกว่านี้มากเลยแบบเช็คแบบมองระยะไกล ให้มันมีกล้องส่องทางไกลก็ดีนะเกมเนี้ย มันเปิดแล้ว9โมงแล้ว เฮ้ยฮัลโหล ต้นไม้นี่ตัดได้ปะวะ เฮ้ยไม่ได้วะ ได้นี่ยิ้มเลย ตัดไม้ทำลายป่าบ้านชาวบ้านเขาเจริญ โอ้ อาหารขยะนี่มันดีจริงๆ คนอะไรแม่งกินขยะวะ นี่ไง เดินอยู่เนี่ยกินขยะ บอกให้การคุยขยะนี่เป็นแบบว่าอะไรที่ประทังชีวิตเราได้เยอะมากเลย เกมนี้นี่ถังขยะนี่แบบว่า the best <laughs> ถังขยะนี่แบบช่วยชีวิตแนะนำให้เรามาคุยบ้าน คินเพราะว่ามันจะได้ของแบบยังไงบางทีมันได้แบบว่าได้คริสตัลได้อะไรด้วย เปิดผลึกจีออดเปิดจีออดนี่อะไรก็ไม่รู้แหละ อยากเอาไปขายมากเลย อันนี้เอาของเรา อันนี้ก็โป้งอะไรก็ไม่รู้ต้องเอาไปบริจาคอีกแล้ว เงินไม่มีเอ้าทำไมอ่ะอ๋อช่องในกระเป๋าไม่พอนึกว่าเงินไม่พอที่ไหนได้ช่องไม่พอเราไปบริจาคกันเทอร์แล้วค่อยมาทุบต่อดีกว่า กันเทอร์ อยู่ไหน ไม่มีอะไรอีก หวัดดีกันเทอร์ บริจาคของพิพิธภัณฑ์เราบริจาคอะไรได้มั่ง ลงมาสิลงมาสิ ลงมาสิ ทำไมลงไม่ได้ ยังไม่ได้บริจาคเลย เอามานี่สิ นั่นแหละต้องคลิกก่อน ของบริจาคเรามีแค่นี้เนี่ยนะน้อยมากเลย ขอไปเปิดจีออดเพิ่มก่อนหวังว่ามันจะเป็นของเรานะที่เหลือเปิดมาแล้วแบบได้เป็นแร่ copper ของเราอะไรอย่างงี้ แต่มันจะแบบได้ของเราเยอะเกินไปกันเทอร์เนี่ย แต่อย่างน้อยเขาก็ให้ของแลกเปลี่ยน อัปเกรดไม่อัปเกรดเอานี้จีออดโป้งหิน ก็ยังดีวะ แล้วใครอยากได้หินถามจริงอันนี้คืออะไร ไม่รู้อะแต่ว่าดูท่าละ กันเทอร์มันเอาไปอีกแน่เลย แม่งปล้นจริงๆเลย ไอ้ลุงเองนี่มันโจรในคราบนักอะไรดีวะคิดไม่ออก new reward ให้มันได้งี้ครบหนึ่งแถวเราต้องได้ของสิรับรางวัลนั่นแหละ cauliflower เยี่ยม นึกว่าลุงจะไม่ให้อะไรเราซะละลุงกันเทอร์ไม่ให้ด้วย เราจะลงไปดูข้างล่างว่าจะมีของอะไรแบบว่าที่มันมีประโยชน์ ลิ้นพันกันอีกอะ ตอนนี้เราลงเหมืองได้ทุกคนเรามีอาหารที่อีทอาหาร คือตอนนี้ต้องการสิ่งที่เรียกว่าที่รดน้ำที่แบบว่าที่รดน้ำ copper มันจะได้ลดแบบลดได้เยอะๆทีละหลายๆอันอะหรือไม่ก็ที่รดน้ำอัตโนมัติเพราะว่าเราการรดน้ำทีนึงเราเสีย energy ไปเยอะมากเลย เนี่ยดูดิ132แล้วเนี่ย ลดโคตรเยอะ เอาวันนี้ให้เพนนีได้ไหมเนี่ย <laughs> เอามาจากถังขยะด้วยนะทุเรศว่ะคุยก็พอฮัลโหล สวัสดีวันนี้อากาศดีนะมากไว้ ขอโทษทีโอเคขอโทษกูทำไมวะ ขอโทษกูทำไมไม่โอ้วันนี้มันรวยจริงๆ ถังขยะนี่แม่ง the best ว่ะ แม่ถังขยะนี่มันดีจริงๆเลย คนอะไรมันชอบถังขยะขนาดนี้วะ คิดเราจะมาตัดไม้กันทุกคนเราจะเอาไปซ่อมสะพงสะพานสะพุยสะเพสะพุยสะเพ เป็นไรเนี่ย ฮึบฮึบขุดอันนี้มันไม่คุ้มเลยไหมแล้วก็ขุดไปเถอะนะ อะจึ๊บ อะจึ๊บ ตัดต้นไม้ 2-3 ต้นก็คงได้แล้วแหละ ให้มันได้งี้ดิ เฮ้ย มีอันนี้ด้วย มีของป่าให้เก็บด้วย แต่ว่าก่อนอื่น เดี๋ยวก่อน สักเดี๋ยว เฮ้ยอะเฮ้ยอะ โอเค ให้มันได้งี้ ได้กี่อัน เอาแค่ไม้ก็พอ ช่องเก็บของเต็ม เอาช่างมันเถอะ กินนี่ซะเลย นั่นแหละ เรารู้สึกว่า energy เราจะเพิ่มขึ้นมา เยอะมาก ว่าแล้วมันต้องเยอะขนาดนี้ โคตรจะโม้ ประมาณนี้ก็เหลือเฟือแล้ว กูว่าจะเจอของป่าอีกดิ มันต้องกลับบ้านแน่เลย ดูจากสภาพ ขุดอีก เราจะเอาไปซ่อม พอเอาไม้ไปซ่อมเสร็จแล้ว เราก็จะเดินไปเก็บของ แล้วตอนนี้ก็คือ เราต้องการเงินมากกว่านี้อีกทุกคน แค่นี้มันยังไม่พอกิน ไม่พอกิน ไม่พอใช้ กลับไปตกปลาแหละ energy ที่เหลือเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ แดนดีไลออน ของไม่พอจะหยิบไปว่ะ เดี๋ยวกลับมาขุดนะ ลีอา สวัสดีครับ สวัสดีครับ หากเคยได้ยินเสียงแปลกๆในไลน์บ้านฉันไม่ต้องสงสัย ฉันกำลังแกะสลักรูปปั้นอยู่ ทำไมเราต้องพูดไม่ชัดด้วยวะ ลีอาชอบของป่า อ่ะให้ ไม่กินให้ ลีอาชอบของป่าจำได้ ชึบ เคยเล่นมาก่อนไงรู้ คือบ้านเขาอยู่ในป่า ไม่แปลกที่จะชอบของป่า ได้แล้วว่ะ ได้แล้วว่ะ ได้แล้ว นั่นแหละ ถามว่าอันเมื่อกี้ให้เขาไปทำไมก็เพราะว่าที่บ้านเรามีแล้ว มีค่อนข้างเยอะด้วย เราจะเอานี้ เราจะไปบ้านเราก่อนหรือเราจะไปซ่อมก่อนดี อ้าว ของเต็มอีก what the fuck โอเค เรากลับบ้านก่อนดีกว่า เราไปเจอกันที่บ้าน เราว่าเราตัดบ่อยก็ไม่ดีนะ แต่แบบเหมือนแบบเลี่ยงการพูดอะ จริงๆเราต้องฝึกพูดมั่ง สักนิด สักนิด สักหน่อย สักบ่อย พูดเลย อีกแล้ว ทำตัวแบบนี้แก ทำเสียงแบบเลอะเทอะ ปึ๊บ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  เก็บของ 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 วันนี้ขายอะไรได้มั่งเนี่ย ยัง น่าจะยัง โอ้ อันนี้ลืมขายได้ไงเนี่ย ช่างมันเถอะ เราต้องลงไปข้างล่างอีก เราจะลงไปเก็บของป่า แล้วก็เอาไม้ไปซ่อมด้วย ไม้300อัน ไม้ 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 ปึ๊บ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  โอเค เราจะลงไปเก็บของป่ากัน เดี๋ยว อันนี้เราจะเอาไปทำอะไร ไม่ได้เอาไปรดน้ำต้นไม้ อย่ามั่ว อย่ามั่ว ไม้เราไม่ได้ตัดแล้ว อันนี้ก็ โอเค แค่นี้แหละ เพราะเราจะเก็บของป่า ไม้มัน12อันทำไมวะ ไม่เข้าใจ เอาไม้อีกอันนึง นั่นแหละ เยี่ยม ครบ ทุบแม่มเลย ขวางทาง ทุกคนเราจะลงไปเก็บแดนดีไลออนข้างล่าง เพราะว่าแดนดีไลออนมันเอามาผสมอันนี้ได้ อันนี้ เนี่ย อยู่นี่ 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 ไหนวะ อยู่นี่ อยู่นี่ นี่ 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 YC เนี่ย คือมันจะทำให้เราแบบได้ของป่าเพิ่มขึ้น คือเป็นอะไรที่ดี คือแบบเหมือนแบบเอา4อันมาผสมอัน แล้วก็ได้เป็น4 4 เฮ้ย เป็น10อัน ก็คือคุ้ม ได้ของเพิ่มขึ้นมา ยังไงก็คุ้มบอกเลย ลีอาเดินสำรวจ ลีอาผจญภัยอีกแล้ว เฮ้ยหวัดดี เอ็งเป็นใครและเอ็งขายอะไร เฮ้ยขวางขวางเว้ยขวางเว้ย เอ็งเป็นใครเอ็งขายอะไร Who are you ทิวรีบว่า ขายของกินไหม แพงว่ะไปไกลตีนไป โคตรแพงเลย ดูมันขายดีทุกคน มันขายแพงมาก เก็บไปดิ จะเก็บช่องแล้วเก็บของป่า เอเนจีจะหมดแต่ไม่เป็นไรเราเหลือ โอ้โหอาบิเกลมันเดินมาตรงนี้ทำไมมาไกลถึงตรงนี้อะ แย่ละฉันปั่นกันบ้านมาตลอดเสาร์อาทิตย์นี่คงไม่พ้นแล้วอาบิเกลมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย น่าสงสัย ทำลับๆล่อๆนะอาบิเกล ทำตัวแปลกๆ เราเห็น เดี๋ยวนี่ตอไม้นี่หว่านึกว่าของป่า แดนดีไลออน อันนี้เอาด้วยเอาด้วยจะเอา แดนดีไลออนเราอยู่ไหนอะทุกคน อย่าบอกนะว่าหายไม่ยอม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  ไม่รู้ว่าไม่ยอม เอาคืนมา คือเดินไปแบบแป๊บเดียวนี่แดนดีไลออนหายไปได้ด้วยเหรอ ถามจริงเหอะ ไม่เคยรู้มาก่อน มันจะหายไปได้เหรอวะ หรือว่าเราเก็บไปแล้ว เฮ้ยเป็นไปได้นะว่าเราเก็บไปแล้ว เออว่ะ ใช่ไหม ไม่คุ้นเลย เอาเป็นว่าช่างมันเถอะทุกคน ไหนๆมันก็หายไปแล้ว เอาตรงตรงตรงไหมเป็นคนความจำสั้นด้วย หรือมันอยู่ตรงนี้ เฮ้ยไม่มี เฮ้ย เดินไปตรงนี้ดีกว่า ไปดูหัวหอม แล้วเราก็จะลงไปซ่อมทางที่ทะเลด้วย ทักษะการเก็บของป่าเราต้อง level up มันจะมีอะไรอีกเนี่ย วันนี้ลืมดูดวงใช่ไหม ไม่เขาก็บอกว่าเราดวงดีนะวันนี้ ทำไมของได้แค่นี้อ้าวให้มันได้อย่างนี้ดิวะ เอ๊ะมันต้องอย่างนี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นของป่า ของป่า ของป่า โคตรโจรเลยไหมล่ะ เออ จริงๆไม่ใช่โจรหรอก เราเคยดูโทรทัศน์แล้วก็แบบว่า อันนี้เก็บได้ตามสบาย แล้วเรากลับมา มีคนทักไลน์มา โอเค ทุกคน ตอนนี้เรามาถึงทะเลแล้ว เมื่อกี้ไปตอบไลน์มาก็ เราแบบว่า เดินมาถึงทะเลเลย ก็ระวังทางไม่มีอะไร ตอนนี้ ซ่อม อันนี้ทูซ่อม เออ นั่นแหละ ถามว่าซ่อมมันดียังไง เวลาเราซ่อมเสร็จเนี่ย เราสามารถเดินไปเก็บของฝั่งนู้นได้ แล้วของแต่ละอย่างราคามันไม่ใช่น้อยๆนะ บอกให้ เฮ้ย ไม่มีเลยเหรอ ซ่อมมาทำไมเนี่ย โอ้ ชีวิต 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 บางวันการดูดวงมันก็ไม่ได้อะไรเสมอไป วันนี้น่าจะดวงแบบปกติแหละ โอ้โห เดี๋ยวมาไลน์มาอีกแล้วทุกคน ไม่ตอบไม่ได้ดูสิ โอเค ทุกคนตอนนี้เราเดินกลับมาบ้านเรียบร้อยแล้วก็คือคลิปนี้แม่งแบบเอาตัดไปตัดมาตัดไปตัดมาโคตรงงอ่ะ คนตัดงงเองเลยบอกให้ นี่ ขาย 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 อันนี้ก็ได้ตังค์ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ มีเลยขายได้ขายให้หมด อย่างงกเข้าใจไหม อันนี้ก็ขายได้ แดนดีไลออนหายไปตามธรรมชาติได้ไงวะ คือแปลกมากเลยอะ คือไม่น่าเชื่อ คือแบบเดินไปเดินมามันหายอะ งงมาก โห แบบงง เราจะไม่พูดกล่าวสวัสดี การปิดคลิปไปทั้งสิ้น เพราะว่า เราไม่รู้ว่าเราจะตัดคลิปอะไรของเรายังไง คืองงอยู่ด้วย โอเค บ๊ายบาย แค่นั้นแหละ เพราะว่ามันอาจจะต่อกับคลิปอื่นก็ได้ โอเค บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย